ผมไปดูช่องใน YouTube เนี่ยช่องท่องเที่ยวเนี่ย เที่ยวตามสถานที่ต่างๆเนี่ย ตอนที่เขาเที่ยวเนี่ยผมก็ เรียลิตี้ โอ้เที่ยวจริง แม่ได้ feeling ดีมาก แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะ ไอ้เข้าสปอนเซอร์เนี่ยมีผู้สนับสนุนรายการเนี่ยมันเรื่องปกติ โฆษณาทางทีวีเนี่ย เขาพูดเลยขอพักโฆษณาสักครู่โฆษณาก็จัดกันมาเลย โฆษณาดีๆ ลองไปดูใน YouTube เนี่ยไม่รู้ตอนนี้มีหรือเปล่านะของฝรั่งอ่ะโฆษณาดีๆ30วิ40วิสร้างสรรค์น่ะโหแก๊กสร้างสรรค์มากน่าดู ทำดีๆเผลอๆจะดูน่าดูกว่า ไอ้เรื่องหลักอีกเรื่องหลักคือไอ้ รายการหลักอีก แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ตอนที่เขาพูดปูทางเนี่ย ก่อนที่จะ เอาสินค้ามาวางหรือเอาถ่ายกล้องถ่ายไปที่สินค้าเนี่ย ตอนที่เขาปูทางเรื่องอยู่เนี่ย อันเนี้ยผมเสียความรู้สึก ถ้าผมรับรู้ได้ว่า มันเป็นเรื่องไม่จริง คือต้องบอกนิยามความหมายของคำว่าการรับรู้ก่อนนะ การรับรู้เนี่ย เขาจะรับรู้ถูกหรือรับรู้ผิด คือจะรับรู้ตรงกับความเป็นจริงหรือไม่เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ความจริง ข้อเท็จจริงเรื่องหนึ่งการรับรู้ ของคน ที่ ผ่านหูผ่านตาผ่านสมอง ว่าเขาจะรับรู้แบบไหนมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่พอเขากำลังปูทางเข้าสปอนเซอร์เนี่ย เอ๊ะคุณแสดงนี่ครับ ผมรับรู้เป็นการแสดงเอาเนี่ยผม <laughs> เริ่มดูอย่างไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่แล้ว เพราะอะไรฮะ ก็เราดูช่องนั้นมาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็รับรู้ว่าบุคลิกของช่องนั้นน่ะ มันไม่ได้ใช้สินค้าตัวนี้อ่ะ ไม่ได้ใช้สินค้าลักษณะนี้อ่ะ แล้วคุณมา ปูทางคุยกันไปคุยกันมากับเรื่องสินค้าที่ผมรับรู้ว่ามันไม่ใช่บุคลิกคุณ ดูแล้วมันก็ตะกิดตะขวงใจแต่มันไม่ได้เกี่ยวความผิดความถูกความชั่วความดีเลยนะฮะ แต่ถ้าคุณเข้าสู่การโฆษณา อีกแบบหนึ่ง คือ คุณตื่นขึ้นมาปั๊บ ห้องน้ำล้างหน้า กล้องถ่ายไปเลยยี่ห้อสิ่งที่คุณล้างหน้าสินค้า โดยที่คุณไม่พูดอะไรเลยนะ ตั้งแต่ตื่นมาล้างหน้า แล้วกล้องถ่ายปั๊บ อันนี้มันจะดูนิ่มนวล ดูซอฟดูเข้าแบบเมื่อเราก็จะเห็นกล้องมุมกล้องถ่ายชัดเลยยี่ห้อสินค้า เราก็จะพอผมก็รู้สึกยิ้มยิ้มว่าอ้าวสปอนเซอร์เนี่ย แต่มันไม่มีการพูดหรือ dialogue ที่ คุยกันไปคุยกันมาว่ามัน เหมือนแสดงอ่ะ จะแสดงทำไม หรืออีกแบบหนึ่งคือ คุณก็ตัดโฆษณาแบบ พักโฆษณาสักครู่นะครับโชะเข้าไป แล้วคุณก็ทำมันก็มีหลังโฆษณาก็มีโฆษณาใช่ไหม30 วิ1 นาที คุณก็เล่นเองสิครับ ประหยัดต้นทุนอะไรคุณเล่นเองกับเพื่อนคุณหรือกับอะไรทีมงานคุณอะไรก็ได้เล่นคนเดียวก็ได้ อันนั้นมันก็ชัดเจนว่าเป็นการตัดโฆษณา แล้วผมเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณก็สร้างความคิดสร้างสรรค์คุณได้ คิดเอทความคิดสร้างสรรค์คุณเองก็ได้ แต่มันอาจจะมีปัญหาที่ว่าสปอนเซอร์ที่เขามาจ้างคุณน่ะ เขาบอกเมื่อพูด dialogue นี้นะ พอพูด dialogue นี้ปั๊บ แล้วคุณมาเขียนสคริปต์ต่อกับเรื่องราวที่คุณไปท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ค่อย sync กันน่ะ มันโดดกันอยู่โดดกันอยู่รู้สึกความรู้สึกคนดูมันก็ขัดแย้งมันก็ เนอะตะขิดตะขวงมันดูไม่ไหลอ่ะ ดูไม่จริงอ่ะ แต่ถ้าคุณเล่นละครกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นคลิปเลย ช่องคุณเป็นการเล่นละครอยู่แล้วมันไม่มีปัญหาหรอก ผมว่ามันน่าจะมีมันจะเป็นอารมณ์อีกแบบหนึ่งว่าคุณก็คนดูก็รับรู้ว่าคุณแสดงมาตั้งแต่ต้นคลิปอยู่แล้ว มันจะแสดงต่อไปในการเข้าโฆษณาอีกที มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่น่ารู้สึกอะไร แต่ช่องคุณอ่ะมัน ผมรับรู้ว่ามันเป็นแบบเฮ้ย ถ่ายจริงเรียลิตี้ แล้วคุณมาแสดงแบบเนี้ย นิดๆหน่อยๆมันอาจจะไม่รู้สึกอะไรมากแต่ทำบ่อยๆเนี่ยมันจะแบบ อ้าวพี่โกหกผม ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งคือ ถามตอบ นึกออกไหม คือการรับรู้ของผมคือว่าไอ้คนทำช่องเนี่ย เขาเห็นคำถามนี่แหละในคำถามต่างๆนานาในคอมเมนต์หรืออะไรเนี่ยเขาก็อยากจะตอบนั่นแหละ เขาก็เตรียมตัวมาอย่างดีเลย ว่าจะตอบคำถามนี้ยังไง ประเด็นของผมคืออ้าวก็พูดไปสิครับพูดไปเลยบอกว่า คำตอบมีคนสงสัยในคอมเมนต์เนี่ยจะมีแต่ก็จะตอบเป็นข้อๆพี่ก็ไล่ไปเลยตอบตอบตอบ แต่ทำไมต้อง คือไปเอาคนอีกคนนึงอ่ะจะเป็นทีมงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันนั่งถามทำไมอ่ะ ทีมงานก็ เขาก็ไม่อินในคำถามอยู่แล้วเขาไม่ได้เป็นคนอยากรู้ถ้าคุณอยากจะพูดอยู่แล้วอะ หรืออยากจะถามจะตอบคำถามใครอยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องเอาเซต ตัวละครอีกคนมานั่งแล้วก็มาถามคุณนะทั้งที่คนคนนั้นเนี่ย มันแสดงไง เขาไม่ได้อยากจะรู้จริงๆไง เพียงแต่ว่าคุณทำให้เขาเป็นหุ่นยนต์ มาป้อนให้เขาถามคำถามคุณจะตอบมันไม่เห็นจำเป็นเลย คุณก็โซโล่ไปคนเดียวก็ได้ มีคำถามแบบนี้นะผมจะตอบอย่างนี้ หรือไม่ก็ ที่ให้ทีมงานอีกคนมาพูดบอกว่า พี่ครับมันมีคำถามจากคอมเมนต์มาอย่างนี้นะ พี่ว่าไงพี่คำถามจากคอมเมนต์อย่างนี้พี่ว่าไงมีถามจากคนนู้นคนนี้ชื่อนั้นชื่อนี้อย่างนี้ มันประเด็นมันอยู่ที่ช่วงปูทางเข้าสปอนเซอร์เนี่ยแหละ บางคนผมว่าเขาก็ไม่ค่อยอยากทำนะ แต่อย่างว่า เรื่องเงินนะ เงินมันก็สำคัญ แต่บุคลิกช่องคุณเองมันก็ น่าจะสำคัญนะ โหคุณมี ทุนทรัพย์ในการ ออกไปถ่ายงาน มีโดรนบิน มีกล้องราคาแพงใช้ผมว่าเอาตรงนี้มาคิดอีกสักหน่อย น่าจะดูดีนะ คุยกับสปอนเซอร์ให้ผมจะคิดแก๊กโฆษณาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ยาวอะไรนะ <laughs> ผมว่าสคริปต์ที่คุณทำหรือว่าการวางแผนที่คุณ ถ่ายงานต่างๆมาทั้งช่องของคุณผมว่ามันก็ใช้มันสมองเยอะอยู่แล้วนะไอ้เรื่องคิด สคริปต์ในการโฆษณาสินค้าสักตัวหนึ่งมันไม่น่ายากอะไร
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ ช่วยการสนับสนุนช่องนี้กันได้นะ ตามหมายเลขที่ขึ้นไว้ให้ ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปอ่าน วิธีการทำที่ ในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป